นะครับ หลายๆคนก็ถามว่า เอ๊ะ บ้านเมืองยังไงนะ นะครับทักษิณชินวัตรลูกเอ่อพ่อลูกตระกูลชินวัตรสนิทกับพ่อลูกของฮุนเซน นะครับเอ๊ะทำไมสนิทกันแต่อยู่ดีๆก็มีข่าวขึ้นมาว่าเขมรบุกไทย แล้วก็ทักษิณก็เงียบอิงก็เงียบมันดูแปลกๆนะ ก็เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรือ ทักษิณบอกหุยฮุนเซนเพื่อนซี มีอะไรเคลียร์ได้หมด ยกหูปุ๊บปั๊บจบ เวลาหนีคดีเอาคนเสื้อดงเสื้อแดงไปก็ไปอยู่ขมงเขมรมันดูแปลกๆนะ เนี่ยตอนนี้ทักษิณใกล้จะต้องกลับเรือนจำหรือเปล่าสิบสามมิถุนายนเนี่ยอยู่ดีๆก็มีข่าวเขมรบุกไทย และที่แปลกคืออะไรทักษิณเงียบสนิท ลูกสาวทักษิณ นะครับคุณหนูอิงก็เงียบสนิททั้งๆที่อะไร นะน่าจะออกมาปกป้องประเทศชาติแต่ปรากฏว่าอะไรเงียบ เออเงียบสนิทเลย พี่น้องคิดอย่างไรทักษิณยังไงทักษิณกับฮุนเซนเพื่อนซีกัน นะครับนะทั้งฮุนเซนทั้งทักษิณเพื่อนซียกหูโทรศัพท์คุยกันได้ ทักษิณยังให้สัมภาษณ์เลยข่าวเก่าๆบอกแล้วโอ้ยเพื่อนกันเพื่อนซีมีอะไรยกหูคุยกันอะไร เฮ้ยตอนนี้เขมรบุกไทยทักษิณไม่โทรไปคุยกับฮุนเซนหน่อยเหรอ นะครับรักชาติหรือเปล่า บางคนก็ถามว่าเอ๊ะทักษิณไปมีข้อตกลงอะไรกับฮุนเซนหรือเปล่า นะครับประเทศเราจะมาเสียดินแดนในยุคที่ชินวัตรเป็นนายกหรือไม่อย่างไรเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะ เป็นเรื่องใหญ่พี่น้องคิดอย่างไรนะครับมันดูแปลกๆนะเออสนิทกันทำไมไม่คุยกัน นะครับทำไมให้มีการอะไรเอ่อมีการขุด <coughs> ขุดคลองเขาเรียกอะไรอ่านะขุดหลุมเพื่อสำหรับทำเป็นบังเกอร์สนามเพาะ นะเขาเรียกอะไรอะไรเล็ดเล็ดนี่คูเล็ดเลยหรือไง อืมนะครับคูเล็ดใช่ไหมครับอืม นะนะภาษาทางทหารเนี่ย อืมนะครับเขาเรียกคูคูเล็ดนะ นะคูเล็ด นะลักษณะของคูเล็ดเป็นแนวคิดอ่าก็คือการทำฐานที่มั่นทางทหาร นะครับเพื่อสำหรับในการทำเป็นอ่าหลุมร่องเพาะสำหรับให้ทหารหลบซ่อนหรือเคลื่อนที่ตั้งรับ นะเขาเรียกคูเล็ด คอควายสระอูสระเอลอลิงตอเต่าทำลับๆในพื้นที่ขัดแย้งนะครับนี่ความหมายของมันนะอ่านะผมก็ไม่ได้เก่งนะผมก็ไปหาใน ChatGPT เนี่ยก็คือมีการอ่าเขาเรียกคูเล็ดคอควายสระอูคูเล็ดคือ แนวคูดิน ลึกพอสมควรแล้วเอาทหารไปนั่งแล้วก็เอาปืนตั้ง เตรียมอาวุธเบาโจมตีอะไรต่าง นะแล้วมาตั้งคูเล็ดหรือมาขุด แนวแนวร่องคูดินเนี่ย ในเขตประเทศไทย ทักษิณไม่โทรไปคุยกับฮุนเซนนะรักชาติจริงหรือเปล่า นะตระกูลชินวัตรรักชาติจริงไหมนะครับแล้วทำไมให้ปล่อยให้ฮุนเซน <coughs> พูดจาด่าประเทศไทยทั้งวันทั้งคืนนะพี่น้องว่าไงล่ะ ใครเห็นด้วยกับผมก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นและกดไลค์กดแชร์นะ นะแล้วก็กดให้มันมี หัวใจขึ้นมาหน่อยจะได้เปิดการมองเห็นครับช่วยด้วยครับอืม นะครับนะครับก็ฝากครับฝากทักษิณนะ ถ้าคุณรักชาติจริงรักประเทศจริงคุณบอกคุณสนิทกันเอ้าคุยกันทุกวัน นะผมดูข่าวนะ นะโทรไปคุยหน่อย <coughs> แล้วตอนนี้ นะทักษิณเงียบเลย นะเอ่อ <coughs> เขมรบุกไทยทักษิณเงียบแปลกๆนะ นะหลายๆคนถามให้เป็นพวกเดียวกันหรือเปล่า นะแล้วก็บางคนก็ถามว่ามีคนในประเทศไทยนักการเมืองบางคนไม่รู้ว่าใคร ขายชาติหรือเปล่า เราต้องมาเสียดินแดนนะ นะพอทหารจะปิดอะไรเนี่ย ช่องทางต่างๆก็มีรองนายกไปห้ามไปอะไรหรือเปล่ามันทำไมไปห้ามไปปรามยังไงเนี่ย บางคนบอกกลัวฮุนเซนหรือเปล่า บางคนบอกมีผลประโยชน์ทางการค้าไหมมันอะไรกัน พี่น้อง <coughs> ว่ายังไงมันมีคนขายชาติไหม นะครับมีนักการเมืองใหญ่ๆในรัฐบาลไทยขายชาติหรือเปล่าคนก็สงสัย ผมก็ไม่รู้นะ มันดูแปลกๆพี่น้องไง นะทักษิณกับฮุนเซนสนิทกันแต่กลับไม่คุยกันเออแปลก ขนาดโดนัลด์ทรัมป์ก็ยังคุยกับปูตินเลย เฮ้ยปูตินเอาไงดีวะเรื่องยูเครนอ่าตกลงกันได้ไหมวะเออเดี๋ยวกูให้ยูเครนยกดินแดนให้มึงส่วนหนึ่งส่วนกูก็เอาแร่หายากไป ยูเครนก็บอกกูไม่ได้โง่หรอกทำ นะเรื่องอะไรจะให้มึงนะครับ กูก็เอาไว้ใช้เองไม่ดีกว่าเลยอืมนะครับอืม เขาบอกอะไรมีลูกสาวเจ๊คนหนึ่งไปแต่งงานกับญาติฮุนเซนจริงหรือเปล่าอ้าวเฮ้ยชิบหายมันเป็นวงศาคณาญาติกัน มันทำยังไงคนก็สงสัยเอ้ยไม่ออกมาปกป้องประเทศไทยดูเงียบๆนะ บางคนก็ปอดแหกหรือเปล่าเราจะเสียดินแดงไหม นะเออเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะพี่น้อง พี่น้องคิดอย่างไร จุกรู <coughs> คิดว่าไงนะ นายกก็เงียบครับทำบุญตักบาตรกันอย่างเดียว นะไม่สนใจอะไรเลยมันแปลกประเทศเราจะเสียดินแดน ผมไปอ่านข่าวดูอะไรต่างๆเขาบอกประเทศไทยไม่ได้เป็นสมาชิกศาลโลกแต่ที่ผ่านมานี่แพ้มาสองครั้งเลยนะเขาผู้บริหารก็แพ้อะไรก็แพ้คือประเทศไทยไม่จำเป็นต้องไปเป็นสมาชิกศาลโลกหรอก กัมพูชามันฉลาดถ้าจำไม่ผิดเขาเคยเป็นอาณานิคมฝรั่งเศสหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอดูนะหาข้อมูลก่อนอืม กัมพูชาเคยเป็นอาณานิคมฝรั่งเศส อืมใช่ไหมนะครับกัมพูชาตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสและกลายเป็นรัฐในอาในอาณานิคมตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหก เข้าสู่ยุคกัมพูชาในอารักขาของฝรั่งเศส <coughs> กัมพูชากัมพูชาพ้นจากความเป็นประเทศเอกราชพ้นจากความเป็นประเทศเอกราชของสยามทางฝ่ายสยามถือเป็นการเสียอิทธิพลในฝรั่งเศส นะครับนี่คือเรื่องราวนะ อืมนะครับก็เป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสเพราะนั้นฝรั่งเศสเขาก็มีแผนที่เขาก็รู้หมดแผนที่อยู่ตรงไหนยังไงเพราะนั้นเวลาขึ้นศาลโลกเราก็แพ้แพ้มาแล้วสองครั้งบางคนบอกเอ้ยไม่ต้องกลัวหรอกไทยไม่ได้เป็นสมาชิกศาลโลกอืมนะครับแหมคิดอยู่แค่นั้นครับคนไทยจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องมาสมาชิกศาลโลกแหละแต่ก็สามารถไปขึ้นศาลโลก นะหรือว่าองค์กรระหว่างประเทศ ยู อง ยู เอ็น ที่มีฝรั่งเศส นะครับเป็นประเทศใหญ่ นะครับแล้วก็สามารถทำลายชื่อเสียงประเทศได้ นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็จะทำให้ประเทศเราเป็นประเทศที่อะไรอาจจะโดน sanction บอยคอตไม่มีคนทำมาหากินเป็นประเทศที่ไปลุกรานเขา ผมว่าเราแพ้ทางการทูตและการทหารแพ้แพ้เกลี้ยง คือตอนนี้ประเทศเราก็ลำบาก นะครับนะนะฮะไม่รู้จะว่าไงเราก็คือพูดง่ายไม่ทันกินนายกเราก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ว่าอ่อนอ่อนหัดอ่อนด้อย ไร้ประสบการณ์ในการแก้ปัญหาเรื่องการจะเสียดินแดนตอนนี้นายกเราโดนโดนด่าเละ คนไทยเนี่ยไม่ใช่ใครแล้ว นะว่าเดี๋ยวดูเนี่ยอุ้งอิงทำไงนะครับตอนนี้ฮะทำอะไรไม่ได้ นะครับมีประสบการณ์มีอะไรความอ่อนด้อยต่างๆเขามองนะ นะครับตอนนี้ก็คะแนนนิยมพรรคเพื่อไทยก็ตกเพราะอะไรเอ๊ะทักษิณใกล้ๆจะขึ้นศาล ไม่รู้จะต้องกลับคุกหรือเปล่าเนี่ยอยู่ดีๆก็มีข่าวว่าฮุนเซนบุกประเทศ เฮ้ยเฮ้ย นะบางคนก็ถามว่ามีนักการเมืองในประเทศไทยกับฮุนเซนเนี่ยตกลงปรงใจกันหรือเปล่าปั้นปั้นเรื่องปั้นกระแสขึ้นมาหรือเปล่าเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองบางคนก็บอกผลประโยชน์ทางการเมืองบางคนบอกว่าผลประโยชน์เกี่ยวกับคดีความของตัวเองบางคนก็บอกว่าผลประโยชน์ด้านธุรกิจน้ำมันแก๊ส เราจะต้องเสียดินแดนเกาะกงเกาะกูดไปทำไปทำมาเขมรแม่งก็เอาทรัพย์สินเราไปหมดแล้วจะมีนักการเมืองไทยไปตั้งปั๊มรอหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ว่าใคร นะคนไทยแม่งก็คิดไปเอง ตราบใดที่ทักษิณชินวัตรและยิ่งอ่าแล้วก็อิงชินวัตรไม่ออกมาพูดให้มันชัดเจนคนไทยแม่งก็คิดไปว่าเฮ้ย เฮ้ยเองเป็นเพื่อนกันเองทำไมไม่คุยกันทำไมไม่รักษาประโยชน์ของประเทศชาติไปตั้งปั๊มน้ำมันไปตั้งบริษัทรอไว้หรือยังหรืออะไรไงคนมันก็คิดไปเพราะฉะนั้นก็ออกมาพูดกันให้ชัดไม่ใช่เงียบเงียบ ทหารจะปิดชายแดนก็อย่าอย่าอย่าปิดอย่าปิดอ่าคนเรามันดูแปลกๆนะ ด่านเดินปิดก็อย่าปิดอย่าปิดอ่าฝ่ายตรงข้ามก็ขอร้องมาโอ้โหทำไมมึงกลัวเขาไม่กลัวคนไทยจะเดือดร้อนไม่กลัวประเทศชาติเสียดินแดนหรือไง นะพี่น้องคิดยังไงแล้วก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นเพราะอะไรเพราะประเทศไทยเป็นของคนไทยทุกคนไม่ใช่ของไอ้พวกนักการเมืองพวกนี้ นะครับนะเนี่ยตอนนี้ผมว่าในประเทศเรานี่แย่ทุกอย่างนะ ดินแดนก็มีโอกาสเสีย นะอับอายขายขี้หน้าโดนฮุนเซนด่าทั้งวัน โพสต์แป้งทั้งวันข่มขู่จะพาไปศาลโลก นะขู่ประเทศไทยทุกวัน ข่มขู่บ้างอะไรต่ออะไรต่างๆไอ้พวกโซเชียลในเขมรก็บอกว่าจะไม่ซื้อสินค้าไทยเรายังมีคนเขมรในประเทศไทยเราเนี่ย นะครับนะนะครับเราควรจะ เอาคนเขมรกลับประเทศเขาหรือเปล่า หรือว่าเราจะเอากัมพูชาไว้ในประเทศไทยเราเพื่ออะไรนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ นะครับอืมนะครับเข้าใจนะอืม เออนะครับนะนะบางคนเขาก็ลือกันนะผมก็ยังไม่เชื่อหรอกไปเปิดปั๊มรอละตั้งบริษัทขุดเจาะน้ำมันขุดแก๊สรอละนะไปเตรียมเอ่อเอ่อถือหุ้นกันละ เดี๋ยวก็รวยกันแล้วเรียบร้อยก็มาอยู่แล้วประเทศไทยเราก็เสียเกาะกูดเสียดินแดนกันเขาว่ากันนะผมไม่เชื่อหรอกแต่ว่าเขาลือกันไป นะแล้วก็ ไอ้นักการเมืองไทยแม่งก็เป็นพ่อค้า นะครับเอ่อเป็นพ่อค้าทั้งนั้นแหละเดี๋ยวนี้เราก็ไม่รู้ว่าคนไหนยังไงนะผมไม่ได้บอกว่าหมายถึงใครนะอย่าไปร้อนตัวนะ สินค้าก็แพงทั้งแผ่นดินรัฐบาลก็ไม่ได้แก้อะไรเลยเจ้าสัวก็ไปยืนเคียงข้างรัฐบาลตีกอล์ฟกัน แล้วใครจะมาลดราคาสินค้าในเมื่อไอ้คนที่ขายสินค้าเจ้าสัวกับรัฐบาลก็เป็นธุรกิจการเมืองเป็นระบบผูกขาด นะการจัดซื้อจัดจ้างก็คอร์รัปชันการบังคับใช้กฎหมายก็เลือกปฏิบัติ แบบที่ดรวีระไทยวีระไทยอดีตผู้ว่าการธนาคารประเทศไทยพูดที่ผมพูดไปอ่ะ เขาบอกสามปัจจัยที่ทำให้ประเทศไทยไม่เจริญก้าวหน้าคือหนึ่ง ระบบผูกขาด นะธุรกิจการเมืองนะนักธุรกิจกับนักการเมืองก็ไปยืนคู่ตีกอล์ฟกันหมดแล้วเป็นพวกเดียวกันหมด เพราะฉะนั้นมันก็ต้องประสานประโยชน์กันเฮ้ยมึงอยากได้อะไรอ่ะเดี๋ยวกูจัดให้อยากขึ้นราคาสินค้ากูขึ้นให้ อยากขึ้นค่าไฟกูขึ้นให้อยากขึ้นน้ำมันกูขึ้นให้ เพราะทุกคนได้ประโยชน์ การเมืองก็ได้ประโยชน์นักธุรกิจก็ได้ประโยชน์มีกำไรก็แบ่งกันไป อันนี้คือข้อแรกที่ดรวีระไทยพูดนะไม่ใช่ผมพูดนะข้อสองก็คือเรื่องอะไรอันเรื่องแรกก็คือเรื่อง เรื่องการผูกขาดเป็นเนื้อเดียวกันเรื่องสอง นะครับเรื่องการคอร์รัปชันเต็มบ้านเต็มเมืองครับมึงอยากได้อะไรมึงเอามาแลก มึงอยากได้กระทรวงนี้มึงเอากระทรวงนี้มาแลก มึงจะเอากระทรวงนี้ไปมึงจะดูแลผู้ว่ากทมไอ้ไม่ใช่มึงจะดูแล ฝ่ายปกครองอ้าวมึงก็ต้องเอาเกรดเอมาแลก คือมันเป็นลักษณะของการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์เวลาเราตื่นเช้าขึ้นมาเราดูข่าวอ๋อไอ้ชิบหายเฮ้ยมึงพูดแต่เรื่องของมึง ใกล้เลือกตั้งแล้วอีกสองปีกูต้องมาดูแล ผู้ว่าในอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับอาสาสมัครไม่ฉะนั้นกูแย่อ้าวมึงเอามามหาดไทยมาให้กูกูจะได้ไปนะ ให้พวกสสเดินไปกับผู้ว่าในอำเภอตามพื้นที่ต่างๆกำนันผู้ใหญ่บ้าน